แต่คราวนี้ครับพี่น้องครับ ไอ้การแต่งตั้งโยกย้ายคนและปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแบบนี้เนี่ย การหลุดจากตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหตุส่วนตัว มันไม่ได้เป็นเหตุส่วนตัวตามรัฐธรรมนูญ ไอ้การหลุดแบบนี้มันจะหลุดทั้งคอรอมอมันไม่ใช่เหตุส่วนตัวในการกระทำความผิดครับ อย่างกรณีอื่นๆถ้านายกทำผิดอาจจะหลุดส่วนตัวแต่ในกรณีนี้ตามรัฐธรรมนูญมันระบุชัดว่าต้องหลุดทั้งคอรมอ คราวนี้สิ่งที่ผมติดใจก็คือว่า วันนี้อาจารย์โภคิน รวมไปถึงหลายคนของเพื่อไทยแถลงกันหน้าสลอน ด่าคุณสุเทพ บอกคุณสุเทพนี่จะตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ ผมไม่ยอมให้กำนันเป็นรัฐาธิปัตย์หรอกเพราะกำนันเป็นแค่กำนัน อำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยถ้าพวกคุณหลุดจากตำแหน่งไปแล้วมันต้องกลับเป็นของปวงชนชาวไทย คุยกันให้จบฟังกันให้ดี กำนันจะใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ได้ไง ถ้ากำนันใช้ เลิกผมไม่อยู่แล้ว อำนาจรัฐาธิปัตย์เป็นของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ แล้วที่อยู่กันวันนี้คนเป็นนักการเมืองจะไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งอะไรทั้งนั้นกำนันเขาประกาศบนเวทีแล้วคุณจะเอาอะไรกับผมอีก ประเด็นมันมีอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าศาลตัดสินว่าการกระทำของการย้ายถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ชอบนายกหลุดจากตำแหน่ง และทำให้คอรมอหลุดไปด้วยตามกฎหมาย ถ้าคุณยังดึงดันอยู่ คุณทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่มีอำนาจไอ้กบฏ ถ้าคุณยังดึงดันอยู่ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรไง เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะจะเรียก ไม่รู้ว่าไม่เรียกไม่เรียกตามกฎหมายแล้วอ่ะ ถ้าเรียกตามภาษาผมกับดรไตรรงค์ก็เรียกว่าส้นตีนแห่งชาติแล้วจะเอากันแบบไหนล่ะครับรัฐบาลครับคุณยิ่งลักษณ์ วันนี้คุณดานหน้าออกมา ไม่ยอมรับอำนาจขององค์กรอิสระ ดาหน้ากันออกมา ไม่รับอำนาจศาลที่เขาจะตัดสิน เขาเป็นคานเสาหนึ่งในการคานอำนาจตามทฤษฎีประชาธิปไตย แล้วถ้าคุณไม่ออก ข้าราชการยังคงรับใช้พวกคุณอยู่มันบ้าแล้วประเทศนี้เป็นไปไม่ได้ ประเด็นนี้ผมกลัวแบบนี้ไง พอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตูมปั๊บ คุณบอกคุณไม่เชื่อฟังศาลรัฐธรรมนูญ คุณไม่ออก ไอ้นี่ไงปัญหาที่กำนันพูด ผมไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ แต่ที่แน่ๆนะส้นตีนแห่งชาติเกิดเป็นทางการแน่นอน แล้วต้องตัดสินใจเอาไง พี่น้องครับทหารตำรวจต้องตัดสินใจเอา นี่ไม่ใช่การปฏิวัติรัฐประหารถ้าปฏิวัติรัฐประหารผมก็ไม่เอา นี่คือการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ไม่ให้ไอ้กบฏรัฐธรรมนูญไม่ให้ไอ้ทรราชมันอยู่ต่อไปถ้าศาลตัดสิน ก็ถึงบอกว่า ความเข้าใจแล้วแต่ว่าคุณจะแปลแบบไหนครับ แต่สำหรับผมแล้ว ถ้าคุณยังดึงดันอยู่ มันจะเรื่องใหญ่แน่เพราะอำนาจตามรัฐธรรมนูญจะไม่มี คุณจะผิดอะไรล่ะ คุณก็จะผิดมาตราหกสิบแปดอีกคือการได้มาซึ่งอำนาจทางการปกครองที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ คนบ้าอะไรครับ มันเป็นกบฏรัฐธรรมนูญได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พี่น้องที่เคารพครับ ผมมาตอนท้ายของการปราศัยวันนี้ ซึ่งจะบอกว่า ผมเชื่อแบบนี้ เรายังคงยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง เรายังคงเชิญชวนคนเสื้อแดงที่มีอุดมการณ์ให้ร่วมกับเรา ผมยังเป็นอย่างนั้นครับ ผมจะกราบพวกพี่ที่เป็นแดงอุดมการณ์ทุกคนที่เห็นความตั้งใจของเรา เขาพาเราไปไหนครับ แกนนำเขาพาเราไปไหน โกงจำนำข้าว ห้าแสนล้าน โกงเงินชาวนา รีดเลือดกับปู ไม่ใช่สิ ทำนาบนหลังคน ฐานฐานเสียงของเขาสิบห้าล้านเสียง วันนี้เหลือกี่เสียงครับ คุณอย่าอวดดีว่าเลือกตั้งคุณจะชนะเลย ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วว่าคุณจะชนะเกินครึ่งหนึ่งครับ สภามีห้าร้อย ผมไม่เชื่อเลยว่าคุณจะชนะเกินสองร้อยห้าสิบแล้วจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ไม่มีทาง ไม่มีหรอกครับ แล้วก็อย่าคิดว่าคนภาคอีสานทั้งภาคเขาเป็นเสื้อแดง ไม่จริง ถ้า เนี่ยที่จัดหลังสุดถนนอัศ ถ้าคุณเจ๋งจริงแบบคุณบอกมันก็มาล้นฟ้าเลยนะครับมืดฟ้ามัวดินแล้วสิครับ ไม่มีอะไรมืดฟ้ามัวดินนอกจากขยะที่เหลืออยู่ ไปดูมาแล้ว คนเสื้อแดงที่เขารักอุดมการณ์เขารู้ว่าขณะนี้ปปชกำลังตรวจสอบคนโกงแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยที่แท้จริง คนเสื้อแดงที่เขารักอุดมการณ์เขารู้ว่าการยิงศาลยุติธรรมมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะเสาหลักของประชาธิปไตยในการคานอำนาจเสาเดียวที่เหลืออยู่คืออำนาจตุลาการ เขาไม่โง่ครับ ถ้าใครจะไปกับคุณ มันก็เหลือแต่พวกขี้ข้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจบคำปราศรัยวันนี้เอาไว้แค่นี้ว่า ขอให้ทุกคนจากนี้ รวมถึงนักวิชาการเสื้อแดง ถ้าอยากจะเถียงกับผมเวทีไหนเชิญ แต่ขอบริบทเดียวเท่านั้นที่อยากจะคุยกัน จะปฏิรูปอย่างไรให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ฉลาดคิดกันหน่อยไหมล่ะ เดินหน้าเลยอยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไร ปฏิรูปให้จบเลย แล้วไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญแล้วเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเอาไหมล่ะทุกเวทีมาเลยขอบพระคุณครับ